สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเรียน skill ตั้งร้านรับซื้อของของอาชีพพ่อค้านะครับ การที่เราจะเรียน skill ตั้งร้านรับซื้อของได้เนี่ย เราต้องมีสองอย่างนะครับ ต้องเตรียมไว้สองอย่างนะครับ ก็คือ เงิน หนึ่งหมื่น เซนี่ แล้วก็อัพ skill ตั้งร้าน skill ตั้งร้านเนี่ยครับ skill ตั้งร้านขายของอะครับต้องอัพไว้แล้วนะครับ พอเรามีสองอย่างนี้แล้ว เราก็มาที่เมืองพ่อค้า จากนั้นมาตรงที่เราเปลี่ยนอาชีพครับ มามาตรงที่เราเปลี่ยนอาชีพได้เลย จากนั้นคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ นี่นะครับ ก็ next ไป next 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 ไปนะครับ โอเคไป next ไปเรื่อยๆ next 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 ไป next ไป เขาก็จะถาม เขาก็จะบอกว่า คือถ้าเกิดจะเรียน skill นี้ก็คือต้องใช้เงินหนึ่งหมื่นนะ แล้วก็ next ไป ไม่ต้องสนใจ อ่า เรียนรู้ เรียนรู้ skill อ่า next ไป ตรงเนี้ยครับ เราต้องใส่ชื่อ ชื่อตัวละครเรานะครับ นี่นะครับ ชื่อตัวละคร แนะนำให้อย่าเขียนผิดนะครับ ตั้งชื่อง่ายๆไว้ครับ นี่ครับ ชื่อเรานะครับ จะได้ตั๋วเปิดร้านมาห้าใบนะครับ โอเค ก็ skill ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ คือถ้าเราเปิด ร้านหนึ่งครั้งอะครับ จะต้องใช้ตั๋วนี้หนึ่งใบ อันนี้เราได้มาฟรีห้า ห้า ห้าใบนะครับ ก็จะเปิดได้ห้าครั้ง ส่วนถ้าเกิดใช้หมดแล้ว เราก็มาสามารถมาซื้อได้กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยครับ ตัวเดิมที่เราเรียนเมื่อกี้ เนี่ยขอซื้อ จำนวนกี่ใบ แต่ว่าได้ไม่เกิน ห้าสิบใบนะครับ อืม เพียงเท่านี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ คลิปนี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ